สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official นะครับ
คือพรที่ดีบ่เนี่ยอ้าย
อ่าฮะ
คือคือพรที่ดีบ่จ้า
อันนี้โมเมนต์พ่อดีครับอันนี้รถดี
เอาไอ้ตี นึกว่าพรที่ดีจังเนาะ
เฮ้ย สุดเพลงหยังนี่ บอกดอกได้บ่
ลำเพลิน ลำเพลินพี่ออฟลำเพลินพี่ออฟค่ะ
บอกได้บ่ ลำเพื่อนออฟ
แมนชุดใหม่
ปาดโอ้ พี่น้องครับ <coughs> ลำเพลิน ออบสุรพล นะครับ บอกได้เลยว่าโชว์นี้นี่ สุดยอดของความอลังการ นะครับ โอ้ซอลงทุน นะครับ โชว์นี้ของออฟนี่เครื่องล้านครับพี่น้องครับ นะครับ เป็นโชว์ที่ เบิ่งเลยแบบ <coughs> โอ้ย ขนลุก นะครับพลังเสียงออฟนี่ ฟังยามใดก็ขนลุกพี่น้อง ถ้าเป็นโชว์แบบ อ่า บทสวดมีมนต์ขลังไหมพี่น้องครับ นะครับฟังแล้วโอ้ ความสามารถนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง สำหรับออบบอกมาจังใดก็ม่วนพี่น้อง ฮ้องจังใดก็ม่วนไหม นะครับ อืม ยกคอย่อคู่ขึ้นนี่โอ้ยเสียงหาว นะครับวอนๆเลย นะครับโชว์นี้อยากพี่น้องได้เห็นครับ นะครับ แจกชุดแจกชุด
อันนี้มันออกใช่ไหม เออ อันนี้มันเป็นไง
รูบี้ จินเล
สู้ชีวิ่ตมากนักร้องก็สู้ชีวิตมาก
สู่เบิร์ดสู่เบิร์ดวง
มีอีกบ่
ติดตาม
มีอีกบ่เทื่อสาม
ว่าเปิดแล้วเหรอเทียสามว่าเปิดแล้วเด้
ฮะ ฮะ พ่อเราตีปีนี่ บ่เอาเทื่อสามแล้วแม่นบ่ เออ
ขอหางหน่อยค่ะขอหางหน่อยหางไม่พอ
โอ้ยอย่างนี้
หางเหลือหาง
พวกสวยก็ไม่ติดเขารับเท่ากับกาดำ เออแม่
ผู้ชายใส่สีเด้อ ผู้หญิงใส่สูทผู้ชายผู้ชายใส่สูทผู้หญิง เปลี่ยน
ก็สูง ขนาดฉันสูงก็ยังหลากดินอยู่แหม
สูงอาดลาดเลยเพิ่นนี่ไหม
เลยขนาดสูง
สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยเก้าสิบค่ะ
เปิ
อ่ะเราคิด
ด
เราคิดเบื้องว่านี่เตี้ยๆเนี่ย
ขนาดสูงอยู่ก็ยังหลากดินเอา
ทีมครูดูแลนะครับทีมครูดูแลจนแจ้งนะครับแดนเซอร์
เต้ดูนี่สิ
แจกชุดนะครับซ้อมผ้ากันซ้อมจนแจ้งโคโล นะครับ
มันยากเด้อ
แต่ละแต่ละแต่ละ
เอาไปรถ
ก็เลือกตั้งแต่แรกแหละ
ไม่เห็นว่าอีกกูเถื่อยอยู่นี่
เอาเบิร์ดตัว จะเอาเบอร์ใจแต่พี่พอเอา
ตัดใจคอย
ไปแล้วไปถึงกัน อยากเห็นมีเดี๋ยวอีพวกหลวมเนี่ย เอ็มแล้วนะ
อุ้ยเหลือแต่เบอร์
อันสารหลังเลยบอกว่าได้มีสิบหัวเตี่ย โอ้ยผู้ใดจะมายืนใจดีสารให้ละบาด น้ำพี่โนดอ่ะพอดี
โอ้ยว่า
สิเจ้าตัว
สารเราเนี่ย
สิอายตัวสารให้
โอ้ยคือมาใส่แบบสารคือมาใส่แบบชิป ไปสิมายืนสารให้บันก็เฝ้า
การลังตัว
เพราะว่ามันอิดก็ได้แค่อิด ไอ้
นี่สิไปหนูสิไป ไม่ได้สั่งสาร
อายุ เบอร์ตั้งกี่เนี่ยใจอีกเอว
เอลคุณดาก็ได้
ไม่นะ นางทำสะโพกแคบไงมันก็เลย แคบแคบ แล้วดูหุ่นสิ นางงามไหมล่ะ
แต่อยู่สาวน้อยมากนี่แหละสวยสุดแล้ว จริงๆ
<laughs>
ห้าหกปีนี่ปีนี่แหละ
อ่า
สุดแล้ว
ปีนี้คักแล้วอันวะ ปีนี้สวยสุดแล้วอันวะ
จ้า
อันนี้กัดข้างหลังใช่ไหม
จ้า
อ่ะใส่ดู
แขนออกไหมวะ
ก็นี่เด็กกระปุกแต่มัน เขาใส่เพชรน้ำเตยแต่งย่างดี
โอ้ยเถ่ากำกาดำตัวนี้ เออ
เรืออันปีกปีกหลังปีกหลัง
นี่ยายไล่ก็มาถ่ายคลิปตันน้องว่านนะครับ
ขนาดบนสูงยังว่าหลังดิน
เล่นบรับสาย เล่นบรับสายเลยครับ
เอาไว้เยอะบ่อยขนาดสูงเออไม่เหี่ยวสนามนอนนมเจ้าก็ยังหลัง
ท่านได้นอนอยู่ครับแม่
พ่อกระไดว่าเฮาพ้นกับ
อาบน้ำสักมือแล้ว
อาบน้ำแล้ว
บ่
มือว่านอาบสามเทือ
คือกุยเถอะ
มือนี่
อย่ามาว่าใกล้
มือนี่อาบไปแล้ว
อาบน้ำ
อาบแต่มือว่านผุดสามเทือ
โหอยู่ว่าอันกินแม้สมขนาดเริ่มไหม
ไปกินบ่พอ
ขนาดผีเงาก็ยังบ่มากเนาะไม่ใช่ว่าจังได
เอา
ผีเงาว่าบ่เป็นสเปค
ใส่พี่ยังใส่ ยังบอกตอนใด
ว้าวว้าวทุกตอนเลย
บอส่วนมากมีแต่คนมักน้องไม้เด้พอน้องไม้หอมสะอาดนะ
ไปถามในปีเลย
ถามเราท่านคือบ่จะให้คุณปีมาถาม
สานไปเลยติ
สารจากไว้
สานไปสานไป น้ำนั่นก็ค่อย ใส่แล้วก็มัดเอารถไป
ใช่แล้วก็ไล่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 เอาแล้วก็มา
อืม
แม่หวานจ้า
อันนี้เก็บเองบ่
แม่ใช่ป่ะแม่
ของแม่
แม่ด่ามันขาด นี่ลีเด้พูด
หนามันประมาณสิบสาม
ไปเล่นพอกันอยู่ นี่ก็เชฟร้อยเอ็ดด้วยพี่น้อง
พัฒนาแม่คือกันนั่นล่ะ
อุ้ย อันนี้แปดสิบเมตร
เปิดวงรอบที่สองนะครับ
อาบน้ำไหนนี่
โชว์ใหม่ๆเยอะแยะนะครับผม ให้กำลังใจกันหลายๆครับ พี่น้องชาวร้อยเอ็ด
นี่
ฮะ
ดึงดึงหลักเอามาตื้อๆนี่
ยังไงมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะ เอา กลับมา
เอาเขาต้องร้องไงเขาไหนมาเราต้องร้องประจันเขาหยิบทัน เนี่ยไอ้กระไรมาตั้งแต่ดากให้มันให้มันอาทัด รวมได้บ่ดิ
คือบ่หัก
นี่กระไรมาเออดึงมาเออดึงมา
ได้ป่ะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะแดดแยงตาค่ะยังไม่ได้นอนค่ะ มื้อเลี้ยงสี่โมงแรงซ้อมต่อค่ะ เพื่อผลงานหน้าเวทีนะคะ ว่าเป็นยังค่ะเมื่อยมือนี้มือเดียวนะคะมือเลี้ยงก็คือผลงานจริงแล้วมือมือต่อไปก็คือ ผลงานจริงก็ได้นอนเต็มอิ่มแล้วค่ะ มันรวมค่ะ
มัน มันสุดแล้วไหม คือมันสุดแล้วนี่ แมน
มันรวมปะที่นี่
สุดแล้ว มันสุดแล้วนี่
โอ้ยมันเป็นทอง เบอร์อันนี้ เอ็กซ์ แอล ไปเปลี่ยนเป็นเบอร์
คือบ่เอว
L มันขึ้นดากบ่ได้ ก็เลยต้องมาเอา เอ็กซ์ แอล เพราะ เอ็กซ์ แอล มันก็หลวม เข้าผสมส่วนหรือเปล่า
บ่แม่นดอกเธอบ่สมสุด
ฮะ วิแรงอ่ะ
พอกันที่ไม่พี่น้องสวัสดีครับ
เอา
คนผสมสุด
คือฝ่าลงแหะ
คนผสมสุด
แรงจัง
ไอ้เกียน
หน้ากันซะ
อันนี้จะเอาไว้เลยบ่
บอค่ะแม่เอาไป